อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ อ่าสวัสดีไปท่านอ่าผู้ชม อ่าทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ อ่า นี่ก็อยู่กับอ่าไร้สังกัดดังซึ้งนะครับ นี่ครับอ่าคันนี้ รถใครเนี่ยหล่อเลยนะฮะ แต่งหล่อมากนะครับ รถใครคุ้นๆ เราเข้ามาดูเอ่อ ไอ ตรงที่ไร้สังกัดสีแดง วิ่งนะ อะ ไอรถใครนี่ อันนี้นะทำไมไม่ไป จอดทำไมนี่ ว่าไอโตเต็ม จอดทำไมเนี่ยไอโตเต็มนี่ โตเต็มเนี่ยมาวิ่งกับเสี่ยเบิ้มหรือเปล่า ฮะ อ่ะ ไม่รู้เป็นไรนี่เท่าแกเบิ้มนี่โอ้วันนี้ ได้แต่รถ งามๆมา มาวิ่งนะ เมกาครับคันนี้ คันนี้เมกา หัวแคบ เป็นไง ท้ายแตก โอ้ยเสี่ยเบิ้มเอ้ยมันจะขับแรงขนาดไหนจึงสายแตก โอ้ โอ้เจอดินดานข้างล่างครับ ดู เสร็จแล้ว เสี่ยเบิ้ม สายแตกครับพี่น้องไม่รู้แตกตัวไหนนี่ แตกตัวไหน โอ้นี่ โดนโดนกิ่งไม้หรือเปล่านี่ หรือว่ามันแตกท้ายเลย
สายมันเก่าแล้ว
ตัวบนนะพี่น้อง ตัวบน อ่ะ นี่ครับเสี่ยเบิ้ม อ่ามือฉมัง คนขับแมคโคร สายแตก รถแรงครับเจอดินอ่าเจอดินนานนะฮะเจอดินนาน เอา เอาสายไปอัด อ่ะ ให้เองเป็นไรยางรั่ว
เมียนเด้งหาเที่ยวนึง
นี่ก็ล่อนา
อ่ะเอาโดนกับดักหรือเปล่า
นี่ก็ล่อนา
ฮะ
บ่ไอ้ของผมมันไอ้ตู้ที่ที่งัดมันนั่นแหละ
อ่ะ เจ้าอามน้อย วันนี้โชคดีไปยางล้อยางล้อหน้าครับ
ฟังซ้ายฟังเดียวกันพอ
อ่าเจอสองคันนะพี่น้อง ตอนนี้ เสี่ยเบิ้มวิ่งไปอัดสายจะทันไหม โอ้เมื่อกี้ฝนตกอยู่บ้านเนี่ย
เล่น
แนมไปเห็นแห้งบ่ครับ
อืมตะพุ่นก็บอกมันมาจาก
เจอกระจากเดียวเพื่อน
อืม
โมเมนเสียงฝนหมด
เออเสียงฝน
นู่นเดี๋ยวมืดตึบ
สร้างว่าฝนสิตกเด้มื้อนี้
อืม
ค่าเดียววู
เมียนติพี่นนท์
พยากรณ์อากาศว่าฝนตกครับ
เสียงฝน
เสียงฝนน่ะนะมืด
เออ พูดฟ้าห้องไปทาง
แห้งเติบอยู่เดะนี่
แห้งแล้วเนาะ
แห้ง
กันซ้ำนี่จบข่าวนี่
นั่นไงมืด
อุ้ยเขียดเนาะบัดนี้เนาะกบ
ไอ้กบน้อยออก
เนียน
กบหน้าไหมกบไอ้เขาเรียกเขียดอะไรนะ
เห็นหมู
เออเขียดหมู ไอ้ตอนไอ้ไอ้ไอ้แต้มันทำอะไรมันขับจอดขับจอดมันเป็นอะไรมัน
นี่นี่
เบิ่งหนัง
ได้มันไปใส่ละ
นู่น
พูดเห็น
วิ่งไปกลับรถฝั่งนู้นแล้วก็วิ่งมา วิ่งมาก็มาจอดแล้วก็ลงมายังไม่เห็นเข้ามา
เอาว่าน่ะก็ขี่น้ำดักเปรียบไป
นี่ขี่กับว่าหอพี่เอากลับลำออกไปขึ้น
เอาไปลงดินเนาะแม่นบ่
เออก็ไปลงดินแหละกลับลำเขามาแล้วกลับลำเอาไปขึ้นแต่ว่าหูตอนนี้จอดอยู่ใส่
มาเข้ามาแล้ว
แล้วก็ตามก้นผมไปเด้พอผมกลับรถมาก็ตามก้นไปเบิ่งไปหาผมกลับรถ
จะบอกได้ว่าหลงบ่อคือคนยังเฮ้ย
อืม
แล่นจนสามสี่มือไหม
นะฮะ เตรเสียเบิ้มนะใช้ใช้ขาเหยียบเอาไหม เขาใช้มือเสียเบิ้มเขาใช้ขาเหยียบเอาดูขามีขาซ้ำขาช่างนี่
คนซ้ำสร้างเลยเนาะ
เออ ว่าอยู่ก็มันก็คือ บีบได้ดีแต่ก็จะได้ว่าเอาขาเหยียบเอา
นี่ต้อง ต้องขยายเก่งอีก
ทำอ่าท่อเอใหม่นะแต่ว่า เปิดประตูขับหรือว่าเอเสียอีกแล้ว น่าจะเอเสียอีกนะ
เอ๊ะ
ไปเล่น
โมเล่
มอเลยรุด
โมเล่แตกโอ้โมเล่รุด
โอ้
ส่ำนี้ล่ะโตปลานี่
เห็นโตวะ
ตายเต็มรอบอยู่นั่น
อ๋ออันนั้นเขาใส่กบเลยล่ะ
โอ้ เข้าใจกบ
กบนี่หยัง
ปลาเข็งน้อย
บ่คันกบ อ๋อ
เขาใส่รอบเอามาใส่ดักกบนะ
ดักกบ โอ้ดักลึกโพด
มึงเขาลงงานมาครับ
กบมันต้องอยู่จั่งซี้
อาจจะยังก่อน ดูครับ โอ้ เอาฝนรินอ่ะ ดอกมะม่วง โอ้คันนี้อ่า มากับต่อแต้มหรือเปล่า เดี๋ยวเรากลับรถ กลับรถก่อน ฝนริน <laughs> โอ้ พี่น้อง ดูครับ ต้องวิ่งเข้ารถครับ อ่าคันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเครื่อง เจ โอ แปด หรือเปล่านะ คันนี้รถคันนี้อยู่หนองแม่งามหรือเปล่าเนี่ยคันเนี้ย อันนี้เคยเห็นจอดอยู่ตรง หนองแม่งามไหม หรือว่ามากับต่อแต้มหรือว่ายังไง วันนี้อ่าเสียเนงไม่เห็นนะครับ อ่าเสียเนงไม่เห็น อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ เอ่อ เข้ามาหาสองึบประโคนนะครับหรือว่าเสี่ยเบิ้ม มาถึงก็ฝนตกครับ ฝนรินฝนตก เสี่ยเบิ้มก็สายแตกครับ สายแตก อ่า เอาสายไปอัดจระบีเอ้ยไปอัดไฮดรอลิกอยู่นะ ฝนก็รินนะฮะ โอ้ สวยแล้วเสี่ยเบิ้มแต่ว่ารินขนาดนี้ไม่เท่าไหร่ครับทางพอดีฮะ มันจะได้ไม่ฝุ่นนะครับ มันจะได้ไม่ฝุ่น เอา จะถอยไปทางไหนนะ คันนี้ อ่ากระบะเขานี่ทำออก สีแบบ แป๊ดๆเหมือนกันนะ อ่ะ นี่ เขาจะไปจอดตรงไหน โอ้ จะออกได้ไหมโอ้ยตกตกหลุมตกหลุม เอาฟรีแล้ว โอ้ตกแรงเหมือนกันนะครับพี่น้องนี่ออกไม่ได้สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ